สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามารับชมพระผงนั่งเมฆหลวงปู่มหาศิลานะครับ ต้องบอกเลยว่าณเวลานี้นะครับ ถ้าเอ่ยชื่อหลวงปู่ศิลาทุกคนต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี เป็นพระที่มาแรงมากนะครับในตอนนี้ และเป็นพระที่หลายคนอยากจะมีไว้ใช้พุทธคุณ ออกมาหลายรุ่นมากนะครับ ได้รับความนิยมแทบทุกรุ่น เลือกไม่ถูกเลยว่าจะใช้รุ่นไหนดี ส่วนรุ่นที่นิยมราคาก็สูงชนเพดานกันหมดแล้วนะครับ ตามความต้องการของนักสะสม วันนี้เลยจะมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่น เป็นรุ่นที่ราคายังเบาจับต้องได้ และที่สำคัญนะครับ เป็นรุ่นที่มีความงดงามมาก การออกแบบที่ลงตัวแค่พุทธศิลป์ก็ถือว่าคุ้มราคาแล้วนะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ แต่ก็ต้องระวังนะครับ เก๊ก็ออกมาเยอะเช่นกัน วันนี้เลยจะบอกมาบอกนะครับ แนวทางวิธีการดูนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ มารับชมกันเลยนะครับสำหรับด้านหน้านะครับ จะเป็นรูปหลวงปู่ศิลานะครับ นั่งอยู่บนก้อนเมฆนะครับ แล้วก็จะมีตัวหนังสือนะครับ ชื่อหลวงปู่นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นยันนะครับ เป็นเป็นยันของหลวงปู่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับตำหนิที่เราจะบอกนะครับ สามารถดูได้ทั้งเนื้อแดงและเนื้อขาวเลยนะครับ เป็นเป็นตำหนิเดียวกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับอ่ะให้เราสังเกตนะครับ มองด้วยตาเปล่าคร่าวๆก็พอจะเห็นนะครับ ถ้าหยิบขึ้นมาปุ๊บนะครับ จะเห็นเส้นขีดนะครับ ขีดข้างๆนี้นะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าเราจะเห็นขีดนี้นะครับชัดนะครับ จะมีขีดที่มองด้วยตาเปล่าจะเห็นชัดๆประมาณขีดพวกนี้นะครับ ถ้าหยิบขึ้นมาปุ๊บมีขีดพวกนี้ก็สามารถพิจารณาต่อได้เลยนะครับเนี่ยครับ ขีดที่เห็นชัดๆ จริงๆยังไม่ตีกล้องก็พอจะมองเห็นนะครับ ถ้าเห็นพวกนี้ก็มีมีเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ที่จะเป็นพระแท้นะครับ ให้ลองตีกล้องดูนะครับ ลองพลิกดูตะแคงดูนะครับ จะสังเกตนะครับ จะมีห้าขีดหลักๆนะครับ จุดแรกนะครับ ขีดแรกจะอยู่บริเวณหูนะครับ ของหลวงปู่นะครับ ชนขอบเนี่ยครับ บริเวณหูจะมีหนึ่งขีดนะครับ เล็กๆบางๆนะครับ แต่ถ้าตีกล้องเราก็จะสังเกตเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ หนึ่งขีดนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นอีกหนึ่งขีดบริเวณเหนือหัวไหล่นะครับ แถวๆหัวไหล่นะครับ ต่อมานะครับ อีกหนึ่งขีดก็จะอยู่บริเวณแขนนะครับ ของหลวงปู่ ต่อมานะครับอีกหนึ่งขีดสั้นๆนะครับตรงบริเวณศอก ข้อศอกของหลวงปู่นะครับอีกหนึ่งขีดจะเห็นคมชัดเลยนะครับ อยู่บริเวณ จะถึงหัวเข่านะครับเกือบหัวเข่านะครับ ถ้ามีเส้นขีดแบบนี้คมๆนะครับติดชัดๆเป็นจากในพิมพ์นะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์ความแท้ค่อนข้างสูงนะครับ ต่อมานะครับ ให้พลิกตะแคงดูนะครับ นะครับบริเวณใบหน้าหลวงปู่นะครับจะมีเส้นขีดนะครับ เป็นเส้นขีดจากในบล็อกนะครับ บริเวณใบหน้า จะเป็นเส้นขีดนะครับขีดจากบล็อกนะครับเส้นคูดเป็นเส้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 นนะครับตั้งแต่ใบหูนะครับ จนมาชนโหนกแก้มนะครับเนี่ยครับจะเป็นเส้นขีดธรรมชาติจากบล็อกเลย นี่นะครับ เส้นขีดชัดๆเป็นรอยคูดนะครับจากในบล็อก เป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณานะครับ สำหรับพระแท้นะครับจะต้องเป็นเช่นนี้นะครับ คมๆเลยนะครับรายละเอียด สามารถดูได้ทั้งเนื้อขาวและเนื้อแดงนะครับต่อมานะครับบริเวณบัวนะครับดอกบัวด้านบน จะมีขีดลางๆนะครับบาง สำหรับบางองค์นะครับก็จะติดชัดเลยขีดบริเวณนี้นะครับ เป็นขีดบางๆนะครับบางองค์ก็อาจจะติดลางๆนิดนึงนะครับนะครับเป็นขีดนิดนึง ขีดจากบัวนะครับเป็นเส้นแตกลงมา นี่นะครับพลิกดูตะแคงดูนะครับจะเห็นเป็นเส้น แตกตรงบัวตรงกลางนะครับเป็นเส้น เนี่ยครับเป็นตำหนิในบล็อกเลย ต่อมานะครับพิจารณามวลสารนะครับแล้วก็ความคมชัด รายละเอียดความคมชัดนี่ เราต้องพิจารณารวมนะครับปล่อยข้ามไม่ได้นะครับ นี่นะครับคมชัดเลย องค์จริงจะคมชัดมากนะครับเม็ดตานะครับ จมูกนะครับจมูกจะมีจมูกชนบ้างนะครับแต่แต่ให้พิจารณาในความคมชัดนะครับ นี่นะครับรายละเอียดจะติดคมชัดนะครับมวลสาร เป็นมวลสารประมาณนี้เลยนะครับ มีเม็ดขาวๆนะครับกระจายอยู่ทั่วองค์พระ ลวดลายนะครับล่องลึกนะครับซอกแขนนะครับ ริ้วรอยนะครับคมชัดนิ้วมือ นิ้วมือมีความคมชัดมากนะครับติดคมๆเลย ค่อนข้างแกะบล็อกได้ดีนะครับความคมชัดรายละเอียดชัดเจนและอีกหนึ่งจุดนะครับที่ต้องพิจารณาครับคือตัวหนังสือนะครับ จะต้องติดคมชัดเป็นแท่งนะครับ ถ้าบวมหรือเบลอนะครับ ตัวหนังสือเบอร์เบอร์ใหญ่ๆไม่คมชัดนะครับ ก็ต้องพิจารณาโดยรวมภาพรวมอีกทีนะครับ เพราะตัวหนังสือจะต้องติดคมชัดมากนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือจะติดชัดเจนเลยนะครับ เป็นแท่งเป็นสันเลยนะครับ ตัวหนังสือต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ มีความคมชัด รายละเอียดในเส้นตัวหนังสือนะครับ จะมี เส้นเสี้ยน ในการแกะบล็อกนะครับ ติดคมชัดนะครับ ก้อนเมฆคมชัดนะครับ มีมวลสารกระจายอยู่ทั่วนะครับ ความคมชัด ดูได้ทั้งเนื้อแดงเนื้อขาวเลยนะครับ รายละเอียดพวกนี้ นี่นะครับ ลวดลาย ถือว่าแกะบล็อกออกมาได้งดงามมากนะครับ มีความสวยมาก ต่อมานะครับ พลิกดูด้านหลังนะครับ นะครับ คีบเกินนะครับ เป็นธรรมชาติพระที่ปั๊มออกมาเลยนะครับ ให้สังเกตธรรมชาติพระให้ดีด้วยนะครับ มวลสารนะครับ รายละเอียดมวลสารนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวยันนะครับ ด้านหลังลึกคมลงไปนะครับ มีความคมชัดนะครับ ลึกคมเป็นแอ่ง เป็นร่องลงไปเลยนะครับ ต่อมานะครับ ให้สังเกตด้านหลังนะครับ ตรงบริเวณยันนะครับ จะมีเส้นลักษณะเป็นเส้นบรรทัดนะครับ ติดอยู่นะครับ เส้นบรรทัด เนี่ยครับ จะมีลักษณะเป็นเส้น เส้น เส้น เส้นนะครับ ลักษณะคล้ายเส้นบรรทัดนะครับ พลิกดูตะแคงดูนะครับ หาองศาให้ได้นะครับ จะเห็นเป็นเส้น ลักษณะเหมือนเป็นเส้น บรรทัดตัวหนังสือนะครับ วิ่ง วิ่งยาวไป ยาวไป เนี่ยนะครับ เป็นเส้น เป็นธรรมชาติเลย ต่อมานะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ จะเป็นขีดนะครับ ขีดขีดบางๆนะครับ บริเวณนี้นะครับ ประมาณสามขีดนะครับ เป็นขีดบางๆ แต่มีความคมชัดนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณานะครับ เล็กๆนะครับ คมๆ นะครับ ขีดขีดเล็กๆ พิจารณาง่าย เน้นความคมชัดนะครับ เพราะ บล็อก ในยุคนี้นะครับ ติดได้คมชัดมากนะครับ การแกะบล็อกขอบข้างนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ พิจารณาภาพรวมด้วยนะครับ ขอบข้างนะครับ ขีดแบบนี้ นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้ ขอบข้าง ตัดขอบข้างนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีการคูดนะครับผมบอก ลักษณะคีบปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ คีบ ตั้งเป็นสันนะครับ ความงดงาม เน้นความคมชัดนะครับ ธรรมชาติ ตัวหนังสือคมๆนะครับ ภาพรวม ถ้าหยิบมาแล้วตื้นเบอร์นะครับ ตัวหนังสือไม่คมชัดนะครับ สังเกตตัวหนังสือไม่มีความคมชัดนะครับ ตำหนิจุดอื่นนะครับ ไม่ครบนะครับ ไม่ไม่ชัดเจนนะครับ อาจจะเป็นเก๊ได้นะครับ เน้นความคมชัดนะครับ เป็นหลัก ธรรมชาตินะครับของพิมพ์ หน้าไม่เพี้ยนนะครับ ตัวหนังสือคมๆนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ